สวัสดีครับ วันนี้เป็น คลิปสั้นๆนะครับ พอดีผมได้ นี่มานะครับ เมล็ด นะครับ นี่ เป็นเมล็ดกัญชงนะครับ ก็ จากคราวที่แล้วนะครับที่พูดกันถึงเรื่อง น้ำมัน ซี บี ดี แล้วก็เรื่องของ การใช้เมล็ด กัญชงกัญชามา ใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงนะครับ แล้วก็มาใช้ประกอบอาหารเรื่องประโยชน์อะไรพวกนี้ก็เลยสั่งอันนี้มานะครับ ซึ่ง หมดเนี่ยมันราคา เท่าไหร่นะ ผมจำไอ้นี่เป๊ะๆไม่ค่อยได้ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะครับ อ่า หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ ทั้งถุงเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบบาท น้ำหนักครึ่งกิโลนะครับ ก็ ตั้งใจว่าจะลองมาทำน้ำมันดูนะครับ คือตอนนี้มีไอเดียในการที่จะใช้อุปกรณ์มา ทำการอัด นะครับ การทำน้ำมันเนี่ยก็คือเท่าที่เห็นจาก ถ้าเป็นแบบบ้านๆเนี่ยนะครับ ที่ผมเห็นจากคลิปของทางอินเดียนะครับ เขาก็จะเอาไว้เนี่ยมาบดนะครับ บดให้ละเอียดแล้วก็นวดนวดบีบบีบนวดนวด จนมัน ได้น้ำมันออกมานะครับ แต่ทีเนี้ย จะให้ทำแบบนั้นเองมันก็ ขี้เกียจนะครับลำบาก เราก็พอดีได้ไอเดียมาว่าเราจะทำเครื่องอัดนะครับ แบบที่ถูกๆนะครับ ก็ตอนนี้ ได้ไอเดียมาแล้วนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ ตัวที่จะมาเป็นตัวอัดเนี่ย จากที่เป็นพวกไฮดรอลิกกดอะไรพวกนี้นะครับ ผมก็ได้มาแล้วว่าจะใช้อะไรนะครับ เป็นของที่มีอยู่ ที่บ้านเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ทำกระบอกออกมา ยัง หาที่ทำไม่ได้นะครับ ก็ อาจจะไปหาซื้อกระบอก ไม่แน่ใจว่าจะเป็นกระบอก พี วี ซี จะไหวหรือเปล่านะ แต่ว่า ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้มันสะอาดที่สุดนะครับ คือถ้าเป็นเหล็กเลยเนี่ยก็อันตราย เอาไปใช้เดี๋ยวมีปัญหาที่หลังนะครับ แต่ทีนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ทีนี้ผมก็เลยอยากรู้ว่าไอ้เมล็ดเนี่ย มันปลูกขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ทำการ บ่มเมล็ดไว้วันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ นี่ ไม่ได้คัดนะ ก็เอามาทำแบบเดิมนะครับ ขบ ปลายแล้วก็ แช่น้ำนะครับ ก็ใส่ลงไปเพียบเลยนะครับ แล้วก็สังเกตว่า มันก็เสียเพียบเหมือนกันนะ ก็จะมีงอกมาชัดๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม ไม่รอดแล้วนะครับ ขาดไปแล้ว พังเสียไปแล้วหนึ่ง สี่ ห้า ลงไปเป็นเป็นสิบอะครับ ได้มาสักสี่ห้าเมล็ด แล้วก็บางส่วนเนี่ยผม เอ่อ เอาไปโรยไว้ข้างนอกบ้านซึ่งมันจะโรยไว้เป็นอาทิตย์ละ เออมันงอกเฉยเลย นะครับเอ่องอกดีกว่าไอ้ต้นที่ซื้อมาอีกอะ ไอ้ที่ซื้อเมล็ดมาเม็ดละ สามร้อยนะ นะครับยังไม่งอกดีเท่ากับไอ้นี่เลยนะอันนั้นเม็ดเดียวสามร้อยอันนี้เนี่ย นะครับไม่รู้กี่พันเม็ดอยู่ในนี้นะครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบ ก็ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน ออกมาแล้วจะเป็นยังไงหน้าตามันจะแตกต่างกับ กัญชา สักขนาดไหนนะครับอันนี้เป็นเมล็ดกัญชง สำหรับเพื่อนๆที่ อยากจะหาซื้อจริงๆอันเนี้ย หาซื้อได้ทั้ง Shopee Lazada แล้วนะครับ แต่ว่าจะใช้คำว่ากัญชงกัญชาหาไม่ได้นะครับจริงๆเขาขายออกมาเป็นอาหารนก นะ มันคือ ชื่อมันอ่านยากห้วยมัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเนี่ยประมาณราคาอยู่ประมาณนี้นะครับครึ่งกิโลร้อยกว่าบาท ปลูกก็ขึ้นนะแต่ว่าก็เปอร์เซ็นต์ขึ้นมันก็น้อยนิดนึงนะครับ ยังไงใครอยากจะลองปลูก ต้นไม้ชนิดนี้นะครับก็ลองซื้ออย่างเงี้ยมาปลูกดูว่าเรา สามารถที่จะปลูกมันได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ เป็นจะเรียกว่าอะไรเป็นแนวทางเริ่มต้นเป็นการลงทุนที่ราคาไม่สูงนะครับก็ลองเอามา เพาะมาปลูกกันดูนะครับผมก็ณตอนนี้ยังไม่เห็นความแตกต่างของลำต้นอะไรสักเท่าไหร่นะครับคือ จากเมื่อก่อนเนี่ยในอดีต เขาจะแยกแยะกันจากอะไรนะจำนวนแฉกของใบแฉกเกิน เก้าแฉกจะเป็นกัญชงอะไรพวกนี้นะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ย มันถูกแยกออกด้วยปริมาณสาร ที เอช ซี อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า ประเทศไหนจะกำหนดมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ บางประเทศเขาก็ ศูนย์จุดสาม บางประเทศก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จะจัดว่าเป็นเฮม เฮมคือกัญชงนะครับส่วน กัญชาก็จะเรียกว่าเป็นแคนนาบิส นะครับ ก็จะโดนแยกกันไปลักษณะอย่างนั้นอยู่ทีนี้ก็เดี๋ยว เดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูความแตกต่างของเมล็ดจริงๆผมดูด้วยตาเปล่าแล้วมันก็ไม่ได้ต่างกันนะครับส่วนไอ้เม็ดเนี่ยมันอาจจะดูใหญ่นิดนึงเพราะว่า เขาก็จะมีเกรดนะครับ คัดเกรดมาเหมือนกันคือก็จะมีเกรดเม็ดเล็กก็จะราคาถูกกว่านี้เพราะเขาไปให้อาหารนกใช่ไหมเกรดเม็ดโตก็จะราคาสูงอันนี้มันจะเม็ดกลางๆนะครับมันก็จะมีเม็ดใหญ่อีก อืมฉะนั้นเนี่ยเรื่องของขนาดเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับในส่วนของ เอ่อ ลวดลายจริงๆมันก็ ก็เทียบกันไม่ได้อีกเหมือนกันคือลายผมดูแล้วมันก็ แยกแยกยากอ่ะคือ เมล็ดกัญชาที่มีเนี่ยมันก็จะมีบางเมล็ดที่ ลายเป็นเส้นชัดเจนเลย นะครับแต่บางเมล็ดมันก็เป็นขาวๆแบบนี้เหมือนกันนะครับฉะนั้น อันเนี้ย แยกยากจริงๆนะครับคงต้องรอจะเรียกว่าเราจะไปวัดสาร ที เอช ซี ซี บี ดี อะไรพวกนี้ก็คงไม่มีทางทำนะครับฉะนั้นเลือก หาซื้อจาก คนขายที่ไว้ใจได้แล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ